นี่ติดแฮนด์บาร์แล้วแม่งโคตรสวยโคตรแจ่มเลยอย่างแข็งแรงนะติดตั้งก็ง่ายนะครับผม แม่งสะดวกมากอะติดอย่างอื่นเพิ่มก็ได้นะครับ เจาะรูมาอย่างสวยเลยยี่ห้ออะไรก็เข้าไปดูเลย ก็สวัสดีนะครับทุกคนนะฮะวันนี้นะผมสั่งแฮนด์บาร์มาเหมือนที่ต้นคลิปเลยนะครับผมวันนี้จะเอามาติดนะครับมาแกะรีวิวให้ดูแบบสดๆตั้งแต่แกะห่อเลยนะครับผมว่าแพ็คมายังไงดีไหมนะครับผมร้านนี้ไม่ได้ เป็นสปอนเซอร์นะครับหรือไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆนะครับผมแต่ว่ามารีวิวให้ดูว่าของมันดีของมันสวยมันก็ต้องเอามาแบบ แชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆได้ใช้นะฮะ ไป เริ่มแกะกันเลยนะครับผม ก่อนนะครับผมก่อนเข้าไปรับชมคลิปนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดอะไรได้นะครับผมกดให้ด้วยนะครับผมมีคอมเมนต์อะไรสงสัยหรือแบบซื้อที่ไหนอะไรยังไงก็เม้นต์มาพูดคุยกันได้นะครับตรงไหนไม่เข้าใจก็เม้นต์เข้ามาถามกันได้นะถามมาเยอะๆถามมาตอบหมดถามมาตอบหมดขอให้มีคนถามนะครับ ไปเลยแกะฮะ เร่งคลิปให้นะครับผมเหมือนเดิมเพื่อ จะได้แบบคลิปสั้นๆใจความ ล้วนๆเนื้อหาเน้นๆนะครับผม แต่ก็ไม่พลาดทุกขั้นตอนนะครับไป แกะออกมาแล้วครับผมเป็นกล่องนะครับแพ็กเกจห่อใส่กล่องมาอย่างดีนะครับ เฮ้ยดูเขย่าเขย่าออกครับแกะคนเดียวครับแกะเองถ่ายเองนี่ดูก่อนสวยงามโถแพ็คมาอย่างดีกล่องแพ็กเกจก็สวย ครับ ไป ดูข้างใน ดึงออกมาอึสอึส อายเอ้ยออกแล้ว นี่นะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะข้างในโหมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นโฟมอ่ะเป็นบล็อกใส่มาอย่างดีอ่ะ กันกระแทกนะครับผมนี่เป็นหูนะครับหูขาจับ กับตัวกระจกนี่ก็จะเป็นน็อตนะครับน็อตต่างๆนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีว่าตัวไหนใส่อะไรยังไงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวหลักเลยนะครับผมยี่ห้อ Shark Power นะ แข็งแรงนะครับน้ำหนักกำลังดีสวยงามดูแล้วคงทนไอ้รูนี้ก็ไม่มีอะไรว่างเปล่า ไป ครับผมชมคลิปประกอบได้เลย นำตัวหูกระจกนะครับ เอ้ยไม่ใช่หูแฮนด์บาร์นะครับผมไอตัวแบบเนี้ยนะครับ ออกมาเตรียมไว้ก่อนนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะฮะ แล้วก็นำกระจกนะครับ กระจกข้างที่เราถอดออกมานะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับผม ออกมาถอดน็อตไอ้สองตัวนะครับ ที่มันอยู่คู่กันเนี่ยออกมาก่อนนะครับ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผม ก็จะมีน็อตตัวเมียเนาะอยู่ข้างบนกับตัวกระจกนะครับ กับอีกตัวหนึ่งก็เป็นน็อตขายาวๆอย่างนี้ครับ ก็ใส่แหวนรองอะไรเรียบร้อยครับผม นี่ตามภาพเลย เสร็จแล้วก็นำตัวห่วงครับหูกว้างๆนะครับ สวมเข้าไปนะครับ สวมเข้าไปในรูของกระจกนะครับผม แล้วก็ขันปิดท้ายนะครับผม ด้วยตัวเมียอีกตัวหนึ่งที่ ไว้ล็อกกับ ตัวกระจกนะครับ กลับเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ ทำตามคลิปเลย พอเราเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับผมก็นำกระจกกลับมาใส่เข้านะครับผมที่รูกระจกที่แฮนด์เหมือนเดิมนะครับ ก็วิธีใส่ก็ใส่เหมือนกระจกทั่วไปครับผม แต่แค่มีตัวนี้มาล็อกตรงกลางเนาะ แล้วก็ขัน ยึด ข้างล่างนะครับให้แน่น เสร็จแล้วเดี๋ยวเรา ค่อยมาวัดองศานะครับผมอีกทีว่า ตอนติดแล้วมันจะแบบเอียงประมาณไหนนะครับ ถึงจะพอดีกับแฮนด์เรานะครับ เพราะขนาดแฮนด์มันกว้างยาวไม่เท่ากันนะครับผม แล้วก็ใส่ทั้งสองข้างเสร็จแล้วเราก็ ลองแบบขันให้มันพอตึงๆนะครับ เพื่อทาบขนาดดูก่อนเนาะ พอลองทาบดูแล้วนะครับ ก็ได้ปรับองศาให้มันคร่าวๆนะครับ แล้วก็นำหกเหลี่ยมนะครับที่เขาแถมมาให้นะครับ คล้องลงไปนะครับผมทำตามในคลิปเลยแหย่ลงไปแล้วก็ล็อกกับรูเล็กๆด้านบนนะครับผม แล้วก็ ขันให้มันแน่นเลยครับผมขัน ให้มันแน่นแล้วก็สามารถแบบปรับองศาโยกขึ้นโยกลงได้ดูนะครับ ลองขึ้นไปค่อมดูกันได้นะครับ ให้มันได้องศาครับ ให้มันตรงกับหน้ารถนะครับ เนี่ย แล้วก็ พอมันได้แล้วก็ล็อกแน่นเลยครับ ล็อกด้านข้างก่อนนะครับ ล็อกด้านข้างเสร็จแล้วก็ ปรับนะครับ ปรับอีกฝั่งนึง พอมันได้แล้วก็ยึดให้มันแน่นนะครับ ตามคลิป ก็ลองเล็งๆเอานะครับผม อันนี้มันก็ ไม่ยากครับ พอมันได้องศามันนะครับผม ที่สวยงามแล้วก็ตรงแล้วเราก็ล็อกด้านข้างให้แน่นนะครับผม เสร็จแล้วก็ นำนะครับประแจมาจับตัวด้านล่างนะครับ แล้วก็หกเหลี่ยมขันยึดตัวบาร์ข้างบนนะครับ ให้แน่นแค่นั้น นะครับ เมื่อเรายึด ตัวหนึ่งแล้วเราก็ต้องยึดอีกตัวหนึ่งให้มันแน่นทั้งสองฝั่งด้วยนะครับ ผม เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ตัวจุกนะครับผมสีแดงเนาะสีแดงก็ สวมน็อตที่เขาแถมมาให้ครับลงไปแล้วก็ขันยึดตรงกลางให้แน่นเหมือนกันนะครับเป็นที่สำหรับไว้แขวนห้อยเกี่ยวอะไรเล็กน้อยๆได้นะครับความแข็งแรงก็ค่อนข้างดีครับค่อนข้างแข็งแรงเนาะคงทน เดี๋ยวคลิปหน้าจะลองเอามาติด พวกอุปกรณ์กล้อง แก้วน้ำหรือว่าที่จับโทรศัพท์มือถือนะครับผม แล้วก็ตัวสวิตช์ไฟสปอตไลท์เพิ่มด้วยนะครับเดี๋ยวมารอชมคลิปหน้าเลยนะครับยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบพระคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ